และที่เหตุการณ์เนิน สามห้าศูนย์ เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ก็ได้มีพิธีพระราชทานเพลิงศพนะคะ แก่พลทหารภานุพัฒน์ค่ะ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ จัดพิธีพระราชทานเพลิงศพพลทหารภานุพัฒน์เสาสากำลังพลที่สละชีพจากเหตุปะทะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ ที่วัดกลางอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ โดยนายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพพลทหารภานุพัฒน์เสาสา สังกัดกองพันทหารราบที่สาม กรมทหารราบที่ ยี่สิบสาม พลทหารกล้าผู้เสียสละชีพขณะปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยแผ่นดินไทย ณ บริเวณปราสาทตาควายเนิน สามห้าศูนย์ ที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ โดยมีพลโทอดุลบุญธรรมเจริญ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม พร้อมด้วยนางสาวไตรสุรี ไตรสรณกุล เลขาธิการนายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ครอบครัว ญาติ และประชาชนจำนวนมากเข้าร่วมในพิธี ซึ่งนอกจากนี้ค่ะ ภายในพิธีได้มีการมอบธงชาติให้กับครอบครัวของพลทหารภานุพัฒน์เสาสา รวมถึงมีการมอบเหรียญบางระจัน พร้อมใบประกาศเกียรติคุณ มอบเงินสินไหมทดแทน และมอบเงินช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆ เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติวีรชนผู้เสียสละ และเป็นทุนทรัพย์ในการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ครอบครัวผู้วายชนค่ะ
ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานน้ำหลวงอาบศพเป็นกรณีพิเศษ พระราชทานพวงมาลา พระราชทานพระมหากรุณาในการพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษ และทรงรับศพไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ อย่างความปลื้มปิติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของกำลังพลที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวอย่างหาที่สุดมิได้ นี่ก็เป็นภาพตอนที่มอบธงให้กับครอบครัวนะคะ คือ เป็นภาพที่ปวดใจนะคะ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้ว
ค่ะ
คุณแม่กับคุณพ่อจะได้รับธงชาติ ไม่มีร่างลูกแล้ว แต่นี่คือความภาคภูมิใจอย่างที่สุดในชีวิตนะคะ
เป็นเกียรติยศอันสูงสุดของพลทหารกล้านะคะ